ถ้าให้มีวิวแหลกงดของหวานหนึ่งวันทุกคนคิดว่ามีวิวจะทำได้ไหมเริ่มมือแรกด้วยก๋วยเตี๋ยวใส่พริกไปเลยไม่ยั้งแค่สีก็แซ่บแล้วอันนี้เป็น challenge ที่หนักใจอยู่เหมือนกันปกติแล้วมีบิวคือจะขาดของหวานไปไม่ได้กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานตลอดแต่ครั้งนี้แหละครั้งนี้แหละจะมีแต่ข้าวไม่มีหวานแป๊บเดียวหมดต่อชามสองแล้วจ้ะไปกันต่อเมนูข้าวกะเพราเอ็นแก้วไข่ดาวเยิ้มๆพร้อมเข้าปากแล้วจ้ะค่อยๆกินก็ได้ไม่มีใครแย่งหรอกยกมือ say hi แล้วจ้า <laughs> พอดีกลับหมดคือจากหนึ่งมาสองมาต่อชามสามแล้วทุกคนกินแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหมดหมดทั้งร้านอะนะ <laughs> แวะมาที่ไก่ทอดต่อมือที่สองแล้วนะทุกคนคือพี่วิแหลกชอบกินหนังไก่ทอดมากกัดกลืนกัดกลืนแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยเขาเคี้ยวอยู่นะแต่เธอไม่เห็นไงอ๋อเคี้ยวก็เคี้ยวเห็นแบบนี้ก็ปลื้มใจป้าแม็กเลี้ยงมีบิวแบบไม่อดไม่อยากเธอจะได้กินตลอดไปได้ในเมื่อเธอบอกว่าให้ฉันกินแต่ของคาวใช่ไหมฉันจะกินแบบไม่เกรงใจเธอแล้วนะอ๋อถ้าจะกินขนาดนี้ก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วแหละอันนี้มันคือโอกาสทองของเขาหรือเปล่าเนี่ยใครก็ช่างคิด challenge นี้เนาะงดหวานแต่ของคาวแน่นมากมากถึงมากที่สุดมามามาอีกแล้วจ้าแสงที่คุ้นเคยมื้อนี้ขอเบาๆไก่ย่างตัวหนึ่งขนาดไม่มีของหวานหนึ่งวันยังขนาดนี้
เฮ้ยแต่งตัวไปไหนอะ หิวจะนอนอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้นอนอีกแล้ว
บุฟเฟ่เลย
โหอากาศเย็นๆอย่างนี้เนาะต้องกินบุฟเฟ่ต์ซะหน่อยเนาะ
ต้องร้อน
<laughs>
นี่ไงผลของการขาดหวานมันเลยทำให้นอนไม่หลับมันเลยต้องมีอะไรลงท้องและก็ต้องร้อนๆด้วยนะก็จัดบุฟเฟ่ตอนดึกตอนค่ำไปเลยและร้านนี้ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะจะมีร้านไหนที่ support มีวิแหลกขนาดนี้คนกินไม่ท้อร้านก็อย่าท้อนะและคลิปหน้าอยากให้มีวิแหลกกินอะไรบอกมาหน่อยแล้ว